จะมาตามหาข้าวหมูทอดในตำนานครับคุณผู้ชมครับเป็นร้านที่เติมข้าวได้ไม่อั้นน้ำจิ้มไม่อั้นผักไม่อั้นราคาเริ่มต้นสามสิบบาทคุณผู้ชมครับ ไปครับ กรอบหอม อร่อย ร้านหมูทอดไก่ทอดแล้วมันมีกรอบๆแบบนี้นะผมบอกเลยว่าโคตรชอบแล้วมันเติมไม่อั้นไง เวลาเรากินหมูหมดข้าวกินกับอะไรอ่ะนี่ไงนี่ไง เนี่ยโอ้โหนี่มันของอร่อยของแท้นะครับ อือ ข้าวไม่อั้นใช่ไหมครับตักได้เชิญตักได้เลยจ้าฟรีทุกอย่างพูนพูนนะครับผมอันนี้จานนี้ฟรีนะที่ร้านพี่เคยมีคนมากินเยอะแบบนี้ไหมพี่กินข้าวเนี่ยไม่เคยเหรอพี่ สวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT VS แดด โอ้โคตรร้อนเลยคุณผู้ชมวันนี้ครับคุณผู้ชมอยู่กับผมแถวเออตลาดเมืองทองหนึ่งนะครับอยู่ที่แจ้งวัฒนะซอยสิบสี่ครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยที่ผมได้มาที่นี่เพราะว่าผมจะมาตามหาข้าวหมูทอดในตำนานครับคุณผู้ชมครับเป็นร้านที่เติมข้าวได้ไม่อั้นน้ำจิ้มไม่อั้นผักไม่อั้นราคาเริ่มต้นสามสิบบาทคุณผู้ชมครับโอ้โหเพราะฉะนั้นร้านที่ราคาคุ้มๆแบบนี้ถูกและให้เยอะให้ไม่อั้นแบบนี้มันจะรอดสายตา NAT VS Food อย่างเราไปไม่ได้คุณผู้ชมวันนี้ก็เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่ร้านนะครับก่อนเริ่มคลิปกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งไปที่ร้านกันคุณผู้ชม Let's go เอาร่มก่อน ร้อน เฮ้ยคุณผู้ชมครับตอนนี้ถึงหน้าร้านแล้วครับผมนี่หมูทอดในตำนานนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับนี่ครับเมนูที่เราตามหาอยู่สามสิบบาทข้าวหมูทอดไก่ทอดอ๋อมีหมูทอดไก่ทอดด้วยเครื่องเคียงนะครับเลือกได้หนึ่งอย่างก็คือไข่ดาวไข่ยางมะตูมกุนเชียงหมูยอทอดรู้สึกว่าน้ำจิ้มอ่ะก็ไม่อั้นด้วยนะคุณผู้ชมเออเดี๋ยวสั่งเลยไหมหิวแล้วว่ะอากาศร้อนเนี่ยมันทำคนหิวนะครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับพี่เอาออเดอร์พี่เหรอครับสั่งได้เลยไหมพี่อุ้ยอันนี้ไม่อั้นจริงใช่ไหมพี่สามสิบบาท
สั่งได้เลยครับ ใช่ เติมได้ไม่อิ่มเติมอีก
น้ำซุปฟรีด้วยไหมครับ
น้ำซุปก็ฟรีครับ
อ้าวน้ำซุปฟรีด้วยคุณผู้ชมเขามีน้ำซุปให้ด้วยก็เอาเป็นเอ่อหมูทอดหกไก่ทอดก่อนสี่เอาเป็นไข่ดาวหมดเลยนะพี่
ได้เลย ได้เลย จัดไปครับ
ได้ครับผมจัดไปคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราเข้าไปกินในร้านนะคุณผู้ชมมา let's go นี่ที่ผมบอกคุณผู้ชมไปมุมนี้ฟรีทุกอย่างเชิญตักได้เลยอ้าวฟรีจริงก็จัดไปเบนเอาถุงมาเบน เบนเอาถุงมาเร็วๆที่บ้านขาดช้อนส้อมจานพอดีเลยว่ะเฮ้ยไม่ได้เหรอไม่อันนี้ไม่ฟรีเหรอเขาบอกมุมนี้ฟรีทุกอย่างถ้าอย่างนี้ขโมยแล้ว <laughs> ขโมยแล้วหยอกเล่นนะคุณผู้ชมครับนี่คุณผู้ชมครับมุมนี้เออฟรีทุกอย่างก็จะมีนี่ข้าวนะครับผมอุ้ย เขาเตรียมไว้เพื่อเราหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อุ้ยทำไมเขาเตรียมเยอะจังแล้วก็มีนี่กรอบๆคุณผู้ชมครับกรอบๆนี่เป็นพวกเครื่องเทศพวกแป้งทอดนะคุณผู้ชมผสมกันอันนี้คือตักได้ไม่อั้นนะครับคุณกินหมูหมดคุณมาตักอันนี้ราดไปอีกแล้วก็แตงกวาครับผมน้ำจิ้มนะครับก็มีนะครับผมร้านแบบนี้มันคุ้มเกินไปรอรอกินคุณผู้ชมเดี๋ยวรอแป๊บเดียวครับคุณผู้ชม let's go มาแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับกับร้านข้าวหมูทอดในตำนานนะครับอุ้ยนี่คุณผู้ชมครับหมูทอดสามสิบบาทคุณผู้ชมมีไข่ดาวด้วยเติมข้าวไม่อั้นซุปฟรีน้ำจิ้มฟรีผักฟรีโอ้โหเกินไปเกินไปเกินปุยมุยนี่ถ้าร้านพี่เขาติดแอร์อีกหน่อยนะ <laughs> ติดลบ <laughs> อันนี้หนึ่งชามอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแหมเดี๋ยวคุณผู้ชมคาใจนี่ตามมาหน่อยตากล้องนี่คุณผู้ชมเดี๋ยวเราให้ดูนะครับว่าถ้าชั่งไปแล้วอันนี้สุดๆนะ ปริมาณสามร้อยห้าสิบกรัมคุณผู้ชมครับ อุ้ยสามสิบบาทชิบน็อตเราสั่งไปสิบว่ะ เนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะสงสัยนะครับว่าชามนึงเดี๋ยวเราพูดแบบเกือบครึ่งกิโลคุณผู้ชมจะบอกว่าเวอร์ไปเมื่อกี้ชั่งให้ดูแล้วสามร้อยห้าสิบกรัมอีกหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมก็ครึ่งโลอ่ะเกือบครึ่งโลแหละเนี่ยแบบนี้นะครับโอ้ยนี่นี่น้ำจิ้มนะครับผม อันนี้เขาเรียกว่าจิ้มมาแล้วจิ้มแจ่วนะคุณผู้ชมครับกินแบบรสชาติดั้งเดิมก่อนครับคุณผู้ชมครับนี่ครับผมไปครับ ร้านหมูทอดไก่ทอดแล้วมันมีกรอบๆแบบนี้นะผมบอกเลยว่าโคตรชอบแล้วมันเติมไม่อั้นไง อืม กรอบหอม อร่อยลองราดน้ำจิ้มดูคุณผู้ชมครับเราราดไปเลยนะ อืม นี่มันต้องแบบนี้นะครับไปครับ เพิ่มความเปรี้ยวความเผ็ดความเค็มเข้าไปนะในน้ำจิ้มแจ่ว สุดคุณผู้ชม สุดอย่างโคตร คุ้มอย่างสุดนะครับ ปริมาณหนึ่งจานผมว่าผู้หญิงกินคนเดียวเนี่ยอิ่มละจบสามสิบบาท ถ้าคุณคิดว่าไม่อิ่มคุณก็เติมข้าวไปดิเติมไอ้ตัวแป้งแป้งทอดเข้าไปดิ นะ อืม อืมหมดแล้วครับหนึ่งชามครับผมอ่ะเฮ้ยลองหมูไหมนี่คุณผู้ชมครับมาดูหมูทอดกัน รู้สึกว่าเออหมูทอดเนี่ยจะเป็นตัวสะโพกนะครับตัวไก่รู้สึกว่าไม่ได้ใช้อกนะเป็นสันในนะครับผมมันก็เลยนุ่มนะครับไปครับราดเข้าไปครับอืมหมูราดน้ำจิ้มปิดหมูครับผมหมูไข่ดาวไปครับ อืมอร่อยมากคุณผู้ชมแนทบอกเลยว่าแนทคุ้ม จะบอกว่าหมูทอดผมว่าอร่อยกว่าไก่อีกส่วนตัวนะนี่ผมชอบหมูมากกว่านะครับอุ้ยหมูอร่อยจริง อืม อืม แล้วหมูเนี่ยเอ้ยแล้วหมูเนี่ยคุณผู้ชมมันก็ไม่ได้ชิ้นเล็กๆนะ เฮ้ยกูจะหลุดเลยเนี่ยดูดิหมูชิ้นใหญ่อยู่นะเบิ่มๆนะครับ อืม สองถ้วยครับผมต่อไปแล้วก็ได้แหละ อุ้ยน้ำจิ้มนี้ไม่ใส่ไม่ได้เลย ผมขอเต็มเต็มถ้วยนะเบน เขาปิ่มๆมาเลย เน็ตคุ้มค่าร้านคุ้มข้างเลยมึงว่า อืม โคตรไวเบนขอบคุณมากครับอืม คือผมจะบอกคุณผู้ชมว่าในปริมาณที่ผมเอามาวันนี้เนี่ยเป็นปริมาณที่ร้านจัดให้คือยังไม่ได้ใส่ผักเพิ่มใส่กรอบๆเพิ่มหรือข้าวเพิ่มนะครับเป็นปริมาณขายปกติเลยครับ ไปแล้วสามนะครับตอนนี้คุณผู้ชม ไข่ดาวเออสั่งได้ด้วยนะว่าจะเอาสุกหรือไม่สุกนะคุณผู้ชมแต่ไม่มีไข่ดิบนะครับ <laughs> อืมอร่อยมากจริง ที่ร้านเขานะครับคุณผู้ชมเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยนะ เออ คุณผู้ชมดูแล้วหิวไม่ว่าจะเวลาไหน ตามมากินได้ อืมขอบคุณครับเบน โอ้เบนแม่งรู้ใจว่ะ <laughs> ตักมาอย่างเยอะเวลาเรากินหมูหมดผักหมดข้าวกินกับอะไรอ่ะนี่ไงนี่ไง เนี่ยอืมโอ้โหนี่มันของอร่อยของแท้นะครับ อืมน้ำจิ้มอร่อย มันต้องแบบนี้นะ โอ้โห แล้วก็ที่ร้านนะครับจะเป็นใช้เป็นข้าวหอมด้วยนะคุณผู้ชม คืออร่อยมาก ห้าถ้วยไปแล้ว เฮ้ยลอง น้องแม็กกี้ของเราบ้างไหม
ถั่วเหลืองปรุงรส
อ๋อซอสถั่วเหลืองปรุงรสอ๋อเออไม่เข้านี่หว่าลืมไหม <laughs> ปิดไว้ <laughs> มาคุณผู้ชม โอ้โหลอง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  ไปครับ อืมเค็มเค็มหอมหอมนะครับแบบ feel เด็กกินอ่ะ อร่อยเฮ้ยอร่อยเลย เป็นครับผมขอน้ำซุปเพิ่มหน่อยได้ไหมครับครับน้ำซุปก็ไม่อั้นนะ แต่น้ำซุปของร้านนะคุณผู้ชมพวกซุปสาหร่ายหมูสับอะไรอย่างเงี้ยมีนะแต่ว่านั้นมันเสียตังค์ไง
เสียตังค์ไหม
ไม่ <laughs> เราเน้นฟรี <laughs> หมูหมดแล้วอ่ะกินไม่อร่อยเลยอ่ะ เติมไปครับผม <laughs> เติมทุกอย่างยกเว้นผัก <laughs> อืมน้ำมันกรอบอ่ะ อืม อืม เอาเกิน เป็นหนึ่งร้านครับที่เรื่องความคุ้มค่าและความอร่อยเนี่ยดีมากนะครับสุดๆไปเลยคุณผู้ชม กินเมนูอะไรต่อดีอ่ะคุณผู้ชมเออเราลองเอาจานแพงที่สุดของร้านไหมแปดสิบห้าบาทป่ะแปดสิบห้าสามอย่างใช่ไหมมีหมูมีไก่มีหมูสามชั้นป่ะเดี๋ยวลองแปดสิบห้าลองมาที่หนึ่งแล้วก็ลองซุปสาหร่ายหมูสับก็ได้ยี่สิบบาท จัดไปครับ เบนครับแล้วก็เอาสามชั้นทอดด้วยหมูทอดที่หนึ่งไก่ทอดที่หนึ่งจำได้ไหม <laughs> เอาเอาเป็นหมูล้วนนะไม่ไม่ไม่ใช่ราดข้าวนะอ่าอ่า อืมเก้าถ้วยแล้วครับคุณผู้ชมครับก็มาดีครับชอบอ่ะสามสิบบาทเติมได้ไม่อั้นนะครับคุณผู้ชม เราชอบแต่ร้านน่าจะเริ่มไม่ชอบแล้วนะครับ พูนพูน คือกรอบๆเนี่ยของที่ร้านนะคุณผู้ชมมันไม่ได้มีแค่แบบเป็นพวกเศษแป้งนะคือถ้ามีแค่เศษแป้งมันไม่พอนะครับเขาจะใส่เป็นพวกเครื่องเทศให้ด้วยนะ โอ้โห มาแล้วผมคุณผู้ชม โอ้ยขอบคุณครับเบนโคตรน่ากินคุณผู้ชมครับสามชั้นโคตรน่ากินเลยโอ้ยแปดสิบห้าบาท ในนี้ก็จะมีเป็นหมูสามชั้นเนอะแล้วก็หมูทอดธรรมดาแล้วก็ไก่ทอดแล้วก็มีเป็นไข่ต้มนะครับผมไข่ยางมะตูมแล้วก็กุนเชียงอ่า อืมไปแล้วสิบจานครับผมคุณผู้ชมครับมาแล้วมามาเพิ่มแล้วคุณผู้ชมครับมาแล้วครับเป็นมาแล้วครับโอ้ขอบคุณครับ ว้า นี่ไก่ทอดอันนี้หมูทอดโอ้ยอันนี้สามชั้นนะครับนี่ครับผมอันนี้ซุปยี่สิบบาทคุณผู้ชมครับเป็นซุปสาหร่ายกับเอ่อหมูสับเนาะอันนี้คือเป็นขีดหนึ่งขีดนะครับคุณผู้ชมหนึ่งขีดเนี่ยสี่สิบห้าบาทแล้วก็หมูก็สี่สิบห้าบาทเฮ้ยหมูกับไก่ที่ร้านเขาเนี่ยราคาเท่ากันแล้วก็สามชั้นจะขีดละหกสิบห้าอ่ะรออะไรล่ะเราสั่งเป็นขีดมาเพื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่อมาตักข้าวเองนะคุณผู้ชมครับ ข้าวไม่อั้นใช่ไหมข้าวไม่อั้นใช่ไหมครับนี่ครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าข้าวไม่อั้น ตักได้เชิญตักได้เลยจ้าฟรีทุกอย่าง อย่ายั้งคุณผู้ชมครับนี่ นี่ครับผมพูนพูนนะครับผมอันนี้จานนี้ฟรีนะฟรี ว้าวคุณผู้ชมกินเป็นคนญี่ปุ่นเลยครับจังหวะนี้ <laughs> ข้าวโคตรยังเยอะครับผมที่ร้านพี่เคยมีคนมากินเยอะแบบนี้ไหมพี่กินข้าวเนี่ยไม่เคยเหรอพี่ <laughs> โอ้ดีใจเหรอพี่ <laughs> ดีใจมากเลยครับผมวันนี้ก็ <laughs> แซวครับแซวว่าคุณผู้ชมเรามากินเมนูนี้กว่าแปดสิบห้าบาทครับ นี่เราจิ้มก่อนรวมทุกอย่างนะครับอันนี้อ่า เป็นครับเดี๋ยวผมขอน้ำจิ้มสักครึ่งนะ เปิดด้วยสามชั้นครับผม ช่ำๆกรอบๆนะครับจัดไป อร่อย กุนเชียงครับผม แล้วเมื่อกี้ผมได้ข้อมูลใหม่ของทางร้านมานะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเมนูทุกเมนูนะที่ทำให้ไม่ว่าจะเป็นราคาไหนนะครับเขาจะทำให้ใหม่จานต่อจานนะครับไม่มีทอดทิ้งไว้นะคุณผู้ชมครับเฮ้ยดี อืม จากกุนเชียงเขาทอดสิน่ากินมากเลยอะทอดใหม่ๆเลยน่ากินอร่อยมาก อืม อืม <coughs> กว่าจะหมดได้จานแปดห้า <coughs> ไม่น่าเลยกู <laughs> มาคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ เหมือนกินข้าวที่บ้านอ่ะเหมือนกินข้าวกับพ่อกับแม่นะครับตักข้าวมาอย่างเงี้ยกันเองกันเองชิวๆอืมไก่ก่อนไหมเนี่ยคุณผู้ชมกับข้าวแบบเนี้ยไก่สี่ห้าบาทเนี่ยจ่ายสี่ห้าน้ำจิ้มฟรีผักฟรีนะครับซุปฟรีอ่ะเอาเข้าไป ยังไงก็คุ้มเนาะไม่มีไม่คุ้มอ่ะ จิ้มแจ่วนี่พอกินไปกินมาเริ่มเผ็ดแล้วนะ อืมคุณผู้ชมครับผมจะบอกว่าซุปอ่ะอันนี้ชามยี่สิบบาทเฮ้ยแต่แต่อร่อยกว่าซุปฟรีคือน้ำซุปอ่ะตัวเดียวกันแต่พอเขาใส่สาหร่ายเข้ามาคุณผู้ชมครับมันมีความหอมของสาหร่ายมากขึ้นนะครับ คุณผู้ชมครับต่อให้ข้าวหมูทอดจะอร่อยแค่ไหนแต่เหลือไว้ให้เราคำหนึ่งได้ไหม
คำว่าอะไร
คำว่ารัก <laughs> นี่อ่านมาจากข้างๆ <laughs> นี่โดน damage เลยนะผู้หญิงโดน damage เลยเนี่ยน่ารักไม่ไหวนะครับ ต่อไปครับผมนี่ครับเป็นหมูทอดนะคุณผู้ชมครับ ราดลงไปเลยครับผม ไม่ต้องเสียเวลาครับ ไปครับคุณผู้ชมครับโอ้โห คือถ้าเติมข้าวเยอะอย่างเงี้ยก็ใส่ซอสถั่วเหลืองไปหน่อยก็ได้เพราะว่าบางทีเรากินข้าวเยอะไง คือหมูทอดอร่อยแต่ถ้าโนหนึ่งอะสามชั้นนะครับที่สุด กรอบๆของเขานี่คือมันแบบ สุดจะบรรยาย เพราะว่าพูดไม่ไหวแล้วอิ่ม <laughs> ไอ้ซุปสาหร่ายเขาอร่อยจริง ขอเติมซุปเพิ่มสาหร่ายไม่ต้องฟรีเน้นฟรี <laughs> นี่คุณผู้ชมครับคราวนี้ลองแบบว่าคนที่ชอบกินข้าวน้อยๆแต่ว่ากลับเยอะๆนะ เข้ามานี่พอละนี่เราไปเน้นกลับครับสามชั้นใส่เข้าไป เอ๊ มันก็ยังดูไม่ค่อยคุ้มนะมันยังไม่แพงเลยอะนี่ครับใส่กรอบๆเข้าไปเพิ่มครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณครับเป็นอืมแบบนี้ใส่กับแก้มถูกใจอะผมบอกเลย อืม แป๊บ เดี๋ยวคุณผู้ชมด่าว่ะ เรียงให้เป็นระเบียบไม่เรียบร้อยมึงไม่บอกกูเลยนี่มันต้องแบบนี้มึงเข้าใจไหมโอ้โตโตเลอะด้วย ขัดจังหวะการกินผมนิดหน่อยนะครับ <laughs> เอาของครับเบน ไอจานเนี้ย <coughs> ข้าวน้อยนะแต่ทำไมกินนานนานก็ไม่รู้รับผิดชอบกรอบๆของเบนเอามานะครับ <laughs> เบนเอามาเยอะเกิน อือ โอ้ หมดแล้วคุณผู้ชมครับวันนี้ก็อุ้ยพาคุณผู้ชมเนี่ยมาแนะนำนะครับร้านที่แบบว่าคุ้มค่านะที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักและไม่เคยได้ลิ้มลองซึ่งผมก็ยังไม่เคยเนี่ยครั้งแรกนะครับบอกเลยว่าอร่อยมากแล้วก็คุ้มมากนะคุณผู้ชมอันนี้เดี๋ยวเรียกพี่เจ้าของร้านมาฝากร้านไหม
ได้
มาครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับเชิญครับพี่ผมรบกวนถามพี่หน่อยครับเออพี่ชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อตี้ครับ
ชื่อตี้ผมเพิ่งสังเกตครับพี่เขาก็เดินดูเรากินเดินไปเดินมานะคุณผู้ชมเฮ้ยพี่พี่เขาหล่อนะ หล่อนะ
ใช่ประเด็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวถามเออเกี่ยวกับร้านดีกว่าเกี่ยวกับร้านร้านหมูทอดในตำนานของพี่เนี่ยเออตอนนี้พี่มีแฟนยังครับ
ผมเหรอ
ใช่ครับ
ลูกหนึ่งแล้ว
ลูกหนึ่งแล้วเหรออ๋อ
<laughs> แต่แฟนยังไม่มี
อ๋อแฟนยังไม่มีเฮ้ยพี่พูดจริงหรือเปล่า
ล้อเล่น
พี่บ้า เอาจริงๆแล้วเอาจริงๆแล้วอันนี้ฝากก็ร้านมีกี่สาขาเปิดปิดอะไรยังไงบ้างครับพี่
ครับก็เอ่อร้านของผมตอนนี้มีทั้งแฟรนไชส์ด้วยนะครับทั้งหมดสามสิบหกสาขาครับ
อืม
อ่า
สามสิบหกสาขา
อย่างที่สาขาแจ้งวัฒนะนะครับก็คือจะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับหยุดทุกวันพุธครับ
ครับ อ๋อ เอาสาขาที่ผมมาเนี่ยแจ้งวัฒนะสิบสี่ก็คือหยุดทุกวันพุธเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่คือเขามาเติมกินได้เมนูสามสิบบาทอะไรแบบผมกินได้ตลอดเลยพี่
ได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนครับ
พี่มีเติมตลอดเลยเหรอ
มีตลอดครับ
โอ้ขอบคุณพี่มากเลยนะครับร้านก็ราคาถูกแล้วก็คุ้มตักได้ไม่อั้นเนี่ยที่ผมทำไปวันนี้คือถ้ามีคนตามมากินก็ทำได้
ครับผม ยินดีครับ ทำได้ตามนี้เลยครับ
แต่คุณน่ะจะทำได้ผมหรือเปล่า
อ่า
เออนั่นอีกเรื่องนะครับคุณผู้ชม <laughs> ก็ลิงก์แฟนเพจร้านหมูทอดในตำนานนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่หน้าจอตรงนี้นะคุณผู้ชมเป็นเพจหลักเลยนะรายละเอียดข้อมูลต่างๆเผื่อใครไม่ได้อยากมากินเดียวอยากแฟรนไชส์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็
ครับ
ติดต่อไปที่เพจเขาได้นะคุณผู้ชมครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ใช่ครับมี Delivery มีทุกแอปเลยครับสั่งได้หมดเลย
มี Delivery ด้วยพี่ไม่ได้ดิแต่มันเติมข้าวไม่อันไม่ได้ดิพี่
ใช่ครับ
Delivery ไปส่งปุ๊บเราต้องเดินมาเติมข้าวที่ร้านอย่างเงี้ย <laughs> มากินที่ร้านนะคุณผู้ชม <laughs> Delivery ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่นะพี่
ก็เอ่อ Delivery สี่สิบบาทครับ
อืม
ใน Delivery เราจะมีให้ลูกค้าติ๊กได้ครับว่าเพิ่มข้าวฟรีเพิ่มแป้งกรอบฟรี
อ้าวอ้าวนี่คุ้มทุกทางนะครับทำไมจะไม่สั่งอีกล่ะครับผมจังหวะนี้คุณผู้ชมก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเจอกันใหม่เทปหน้านะจะพาคุณผู้ชมไปตะลุยกินแหลกกินจุร้านไหนสุดคุ้มอะไรยังไงทำสถิติเจอกันเทปหน้าครับคุณผู้ชมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
บ๊ายบายเพราะอะไรเขาถึงไม่ทอดทิ้งรู้ไหมเพราะว่าถ้าทอดทิ้งเนี่ยมันจะไหม้ <laughs> วันไหนผมแบบผมหิวเนี่ยผมเดินเข้ามาผมตักไอเนี้ยของพี่อะใส่ถุงแล้วกลับบ้านเนี้ย
ครับเอาที่สบายใจครับ
พี่ว่าไหมพี่ อ๋อ <laughs> เขาบอกที่สบายใจถ้ามึงทำขนาดนั้นก็แล้วแต่มึงเลยแล้วกัน ตบมือมาตบมือมาพอเหรอ
ถามร้านเขาก่อนว่าอยากให้กินต่อหรือเปล่า
คนพอไหม <laughs>